อึงสาวคือเราจ้าอึงสาวคือเราจ้า ทุกคนไม่ได้ไลฟ์ TikTok แบบหลายวันมากขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้คิดถึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว จะไลฟ์ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี คือด่ามไทยได้ แล้วค่อยทีมนี้แล้วค่อยเก็บทีมทุกเนี่ย ป้าป้าจ๋าใครเข้ามาแล้วฝากน่ากินจังพี่คิมมี่มากินส้มตำเด้อขนมจีนพร้อม กินกับพี่ป๊อก พี่สุปานีอันนี้ยาย พี่สุปานีคิดถึงจังเลยโอ้ย พี่สุปานีอุ้ยบ่ได้ไลฟ์สดหลายมือแห้งก็ย้อนว่าอยากฟินขาพี่น้อง
มันเปิดป่ะ
แล้วก็ มีเดทด้วย
ไม่เขาเปิดป่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สวัสดีแม่แม่นึกว่าจะไม่ นึกว่าจะไม่ไปฟินขับละโอ้ยก็ไปค่ะช่วงนี้ อะไรของขอยายครับ จะว่าไงก่อน
มันนี่เขาเปิดว่าฟินครับ
เปิดเอาก็เปิดคู่มือเมีย
ว่าหมายถึงว่าไลฟ์สดไลฟ์หยังไง
หมายถึงว่าไลฟ์ออนไลน์เหรอ
อืม
ไม่ไม่ไลฟ์แต่จะเป็นไลฟ์แค่ไลฟ์ออนไลน์ ใน TikTok ไง สวัสดีหนึ่งร้อยแปดสิบท่านทุกคนใครเข้ามาแล้วฝากเคาะหน้าจอหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเมาส์เรื่องชาวบ้านให้ฟัง อ่ะ เดี๋ยวจะเมาเรื่อง มาเดี๋ยวจะเมาเรื่องชาวบ้านให้ฟังกดคอน กดคอหน้าจอไปเรื่อยๆค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะขอคนละหนึ่งแชร์นะจ๊ะ
ดีนะ
สวัสดีค่ะน้องอุ้ยพี่ทิพย์สวัสดีพี่ทิพย์ด้วยนะจ๊ะ พี่ทิพย์บุกซ้ายสิไปไล่ไล่น้ำลินทาขอย่างเดียวมานี่ปอกกี้คือบนลงตาล่างเดือนเมษาเขาบอก
วอดว่า วอดว่าเขาให้ลง
บอดบามาถึงให้ลงจ้า เออมันไม่เขาอีปอกเขาตามมาเรื่องเมือง
เสร็จแล้ววอดว่าเขาให้ลง
เออบอกเสร็จแล้วนะคะแต่ว่าบอสยังไม่ให้ลงนะ
มื้อนี้ล่ะ
มื่อนี้บอก
แม่น
คิวเยอะไหมอุ้ยสวัสดีน้องตองค่ะแอบน้องตองมากินขนมจีนกับพี่อุ้ยนะแอบ ไปอีกบ้าง
บ่ อ้วน
วันนี้ลูกชายไลฟ์ดานเนี่ยไลฟ์กับอ่าน้องหลินท่าขอนยาง
เออข้อยอยากไปเบิ่งมันมีอยู่
ฉันก็อยากไปด้วยกัน
บ่ว่างมื้อนี้
แล้วฉันไปวันไหนดอกฉันจะไป สู่ดื่มออนไลน์อยู่
เพื่อจะพานางไป
อืม อ้วนเดี๋ยว
โอ้
ส้มตำอร่อยมาก อืม
จะมาใส่
ฮะ
จะมาใส่
เป็นเรื่องของ
หัวกระเตื้นสิ
อืม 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 ขนมจีนอร่อยมากทุกคน มาได้กินของปูน้ำกัน ส้มตำไม่อึงขึ้นทีนึง ไปซื้อส้มตำก้อนเห็นไหม ก็เลยหิวส้มตำพี่ป๊อกกันเลยว่ะ ไม่ป๊อกกันเร็ว แค่หมูป่ะเขาจริงแค่หมูเนี่ย
มันเลยมันแบบนั้น
นี่ ทุกคน มากินข้าวน้ำกันนะคะ อืม เมื่อคืน ซื้อบาซูฟัง เรื่องประมูลดื่มออนไลน์นะคะ เมื่อคืนนี้เนื่องจากว่าคอยเนี่ยไม่มีประสบการณ์ เรื่องการโฟน หรือว่าการใช้คำ ในการเป็นมาม่า เพราะว่าฉันไม่ได้ถูก ให้เทรน ที่จะมาเป็นมาม่าแต่เมื่อคืนคือมันมีความจำเป็นที่ค่อยต้องโฟน ที่ต้องว่าว แล้วบางคำที่มันไม่ถูกต้องเออนะคอยก็ต้องขอโทษขออภัยนะเพราะว่า คอยไม่เคยนี่คือครั้งแรกพี่น้องครั้งแรกจับคอยจูได้คนเบิงสองพัน คนดูไลฟ์สดสองพัน จับข่อยจูดคนเบิงข่อยสองพัน แล้วมันต้องแข่งกับเวลาแค่ยี่สิบนาที อ่า แมนค่ะไม่เป็นไรไว้ทำดีที่สุดแล้วขอบคุณนะคะ ยี่สิบนาทีเนี่ย ทางหน้างาน ก็เรียกเด็กทั้งในออนไลน์ก็เรียกเด็ก อืมซึ่งมันต้องแข่งขันกัน เนาะยี่สิบนาทีแล้วเด็ก เด็กเนี่ย อืม <laughs> สิงเก่งบอกแสดงตามปากคอยกับสิงเก่งอ่ะ ติดสินบนกันแล้วสิงเก่งสิงเก่งได้ดื่มน้ำข่อยหลายเพราะข่อยข่อยข่อยบอกว่าข่อยเชียร์ลงง่ายข่อยเชียร์ว่าเอาไหมคะไหมคะไอเนี่ยค่ะนี่ค่ะ เบอร์สองเก้านะคะสองเก้าค่ะสองเก้าค่ะเอาไหมคะสองเก้าค่ะสองเก้าไหมคะอ่ะสองเก้าสามดื่มออนไลน์ค่ะนี่ แมน แล้วเสียงเจ้าเข้าใจปะ ฟังฟังเนี่ยหูข้างขวาข่อยเนี่ย ข่อยกับฟังหนางาน หูข้างซ้ายข่อยกับฟังหนางานอีกข้างหนึ่งแล้วประสาทสัมผัสค่อยต้องจ้องอ่านอยู่ในคอมเมนต์อืมค่อยแยกประสาทออกกระบุญของเรามาขึ้นเนี่ยอืม <laughs> แมน จับขึ้นเลยไงเมื่อวานปกติมันต้องมีตำแหน่งนี้อยู่แล้วครับพี่แต่ว่า ต้องเป็นมาม่านะคะแต่เมื่อคืนมาม่ามามาหาบอท่านมาม่าไม่ทัน อืม เมื่อคืนมาม่าไม่ทันค่ะ พี่เดี่ยวก็ได้ช่วยโฟน อืม ไม่เดียวก็จะไปซอยโฟนจนจบ จนแล้วไม่เดียว อุ้ยเป็นไว้ไว <laughs> พี่วันบอก สวัสดีพี่วันด้วยนะคะ ลูกชายรายดังอีกเด้อตอนเย็น อืม ซิงเก่งได้เจ็ดสิบดื่ม เก๋มาก และที่สุด
มันรวยเนี่ย
ตอนเย็นลุยอีกฮะ
มันจะรวยเนี่ย
ถ้าได้สองดื่มพาถือกล่อง
นะ อ่ะ
จากพี่พึ่ง ครับปลอบใจเขามานาฉันได้สุดได้ใจ เขาได้ฉันสองเดิม ห้าสิบหกได้เยอะมากเมื่อคืนน้องโฟกน่าจะได้ประมาณร้อยอัพค่ะ น้องโฟก ออนไลน์สามสิบ แล้วก็ หน้างานอีกประมาณร้อยกว่า ประมาณร้อย
ครับ
ร้อยถึงสองร้อยอ่ะน้องโฟกเมื่อคืนอ่ะ น้องโฟกค่ะ เมื่อคืนน้องโฟกน่าจะได้เยอะสุดค่ะ เพราะว่าออนไลน์สามสิบแล้วก็รอบสองน้องโฟกได้ห้าสิบสามดื่ม
อืม
ประมาณร้อยร้อย up ค่ะ เมื่อคืนน้องโฟกได้ร้อย up ร้อย up นะคะ
จะรวยหาฉันเหรอ
ก็คือขึ้นมาเดียวคือ ก็คือ เมืองอีป๊อกรวมออนไลน์กับไม่ออนไลน์น่ะ เดือนหนึ่งอ่ะเป็นพันดื่มอ่ะเมือง
ก็นั่นละ
อืม รอยูริยี่สิบพันดื่มเออ ปั๊ดคันยูริคือก็สิบเบิร์ดอันแม่แม่ก็ดีอันอะไรข้างนอก
เออ คือเราเอาหน้าขึ้นนะ
ยังไม่ยี่สิบไง น้องที่มาจากยะลาได้กี่ดื่ม อันนี้ก็ ลองจากโปรแค่นิดเดียว ดินดี ดินยะลากับดินขอนแก่นคือดินอันเดียวกัน เขามาสร้างสถิติให้กับชาวจังหวัดขอนแก่นแล้ว บอกไว้เลยว่าทำถึงมาก การวางตัว ทุกอย่าง การวางตัวทุกอย่าง สุดๆ ดินยะลาคือเขาทำถึงมาก รอโปรเยสิฟันผู้ยัน เพิ่มแล้วเด้อ ได้ค่ะ ที่สุด เอฟ แปดสิบ เป็นคนละเป็นคนยะลาค่ะ บอกภาษาไต่บ่ได้แต่มาบอกภาษาฟังมามาลายูรู้เรื่อง
อืม
จากภาษามาลายูอยู่เตี๋ยว คือภาษาอย่าง
เคยได้ยินอยู่
ฮะ
เคยได้ยินอยู่
บะ
แฟนมันบ่าวกับบี มันเล่าสู่ฟัง อยู่อ่าวนางเด้อแฟนข้อย
เมื่อวานส่งช่อดอกไม้ไปร่วมยินดีอุ้ยคอเห็นอยู่ค่ะพี่วานเห็นอยู่ แฟนเจ้าอยู่ใส่ก่อน
กระบี่
เขาว่าภาษาอย่าง
ภาษาไทยเนี่ยจะบอกมาแล้วอยู่เป็น
เป็นภาษามาลายูไหม
นั่นละ
เออภาษามาเลนั่นน่ะนั่นภาษามาลายูคือภาษาเดียวกันมันบอก
อืม
มาเลกับมาลายู มันคือภาษาเดียวกัน ตัวจริงหล่อมาก ตัวจริงหล่อมากสะอาดขาวการวางตัว
อุ้ยเด็กเสิร์ฟรอรอครับ
การพูด บอกเลยว่าคนนี้เขาผ่านการเทรนมาของจริง สิบเอ็ดจะไปสิบเอ็ดจะไปขอนแก่นจะไปฟินคลับค่ะเจอกันค่ะพี่นิดอย่าลืมทักน้องอุ้ยด้วยนะคะ น้องน้ำตาลช่วงนี้ก็คือปิดวาจาปิดปิดทุกอย่างค่ะตอนนี้น้ำตาลไม่คุยกับใครเลยแม้กระทั่งพี่อุ้ยเดินไปหาก็ด่าพี่อุ้ยก็โดนด่าเพราะว่าพี่อุ้ยไปไกลๆอย่ามาอยู่ใกล้หนู หนูแยกประสาทไม่ออก <laughs> อุ้ยห่างไปถึงด่าจ้า ใช่จ้ะฉันเป็นเมียพี่บง อะไรคะคุณตอง คุณตองคุณตองเป็นเมียพี่บังเหรออ๋อคุณเป็นเมียพี่บัง ดินยะลากับดินพัทยาก็ดิน อีปอกหูจากบอดินดินยะลากับดินพัทยา ดินยะลากับดินขอนแก่นมันก็ดินอันเดียวกันค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเขาได้มาจารึกไว้อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า คนคนนี้นะคะ มึงรอยอีหลีมึงเห็นว่าอีปอกเอแปดสิบ
บัวไป
คือดารานี่เมีย
เข้าใจเขามักเขามักเด็กเสิร์ฟ
รอมึง
เขาบังหน้าประกันมีหนวดให้บ้านถ้าบ้านเขามา
อืม
เขาสิว่าอีหยังบ่
มัก กับบ้านละบ้านน้องคนเฮามักบ่คือกัน ก็ยังบอกเป็นมักลิงมักค้างก็ยังเจ้าของสิล่ะ ความมักมันกับว่ากันมาภูเก็ตกับว่าไปมาเหรียญน้ำน้องเงินหลาย ยายฉันไปภูเก็ตเดี๋ยวฉันหาพี่เดียแต่ฉันไม่รู้ว่าเจ้าอยู่อยู่ภูเก็ตไง ฉันก็เลยไม่ได้ไป ฉันไปบางลาบางลาอยู่ เดี๋ยวฉันไปรอบหน้าฉันจะไปรอบหน้าอยู่ยายเดี๋ยวเดี๋ยวฉันทักหา ฉันทักหาพี่เดียอยู่พี่เดียเราเราไปเที่ยวกันเลยเออ
นี่เขามาบอกเลยเนี่ย
หึ
บอกเลยเนี่ย
น้องลอย
อืม มันคือรอแท้อะ
น้องลอยหล่อนะเข้มโครมเครโอ้ย คมเข้มดี คมเข้มนะจ๊ะน้องลอยอ่ะจ้า ตอนเย็นไลฟ์เหมือนเดิมนะคะ ผ่านช่องทาง TikTok ฟินคลับขอนแก่น พี่น้อง
เออบอกอะไรกันรอบอก
งานกีฬาสีโตเกียวร่วมกับฟินคลับคือสีมวลเนาะสุดๆต้องหาสถานที่แล้วแหละ
บอกทหารเนี่ยบ้างหัวหล่นมาก
เอาเรื่องมาโตเกียวไปแข่งกับฟินคลับมุนเบิร์ด มุนเอฟเงียบ
เฮ้ยสูงขึ้นรอดอะโอ้
เรียกว่าโตเกียวมันสิเก็บอาการบ่อยู่ได้คุณพี่ <laughs> อีปัก
กองว่าอยู่กับสิแตกสาวออกจนว่าให้รอ
เออโรงเรียนเป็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 นแบบโรงเรียนชายล้วนกับโรงเรียนโรงเรียนเอ่อสหะไหมแข่งแข่งกัน <laughs> เกเนอ โรงเรียนปินขับวิทยายน โรงเรียนโตเกียววิทยายนแข่งขันกันค่ะเลิศ มี
ตาย
ซี่แกมลีโอกูจะอยู่ยังไหนเนาะ
ตายโรงเรียนฟินขับเบิด
ตายแล้วงั้นฟินขับเบิร์ด พี่น้อง ตายแล้วงั้นฟินขับเจ้าเทาหัวถาเลย เก๋แล้วมึงเนาะเอาไปแข่งกันแบบ
อืม
ก็สิมวนวะ ก็สิมวนกีฬาสีโรงเรียนโตเกียว
สเปเชียลเนาะ
เออทำ special ต้องหาวันหยุด กำไรชีวิตให้ไออาร์มอีอาร์มเนี่ยโตดีเลยอีโตกินผู้ชายไง อีปอคือกัน เอ้ยไปทายรวมน้ำเขาไปดมขีตะแลเขาไปว่าเขาสิอยาก
ความรักเด็กเสิร์ฟของคนหนึ่งแล้วรอ
เลี้ยวเบื้องหน้าเจะคล้าของแบบเขาว่าเป็นตะอยากจังเม็ด
อืม
เขาเลยขี้เดียดว่าสั่น
เขาจูบปากลั่นนะ
เฮ้ย เขาจะจูบปากยังหนูขี้ข้างขี่เต็มเต็มปากหนูแล้ว ตะกร้าโปรหมดยังเลยค่ะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยขึ้นให้แป๊บหนึ่งนะครับ เห็นคลิปปอนเป็นตาฮักแท้เขาปะ คลิปได้ไหม ไม่ปอกกินข้าวสามค่ำ
เมื่อตอนนี้นี่
ขึ้นแต่สร้างเบาว่องวองอยู่พี่น้อง น้ำหนักนักสามสิบสองโลพัดหน้าไปหาหมอเนี่ย คนอย่างหนักสามสิบสามสิบสองโล
เวอร์ น้ำเทชัวแล้ว
ตะไกตีอยู่เฮือนข่อยก็ยังหนักหลายก็นั่ง
สิไปส่งสภา
ยาเพิ่ม เรียกว่าเฮ็ดนะเฮ็ดดีดี
หัวมังฟู
อืมไม่ไก่มาเด้อ อืม โรงเรียนโตเกียววิทยายน วี เอส โรงเรียนฟินขับวิทยาคม นะคะคอยสิเป็น คอยสิเป็นดัมเมเยอร์ใหม่หนึ่ง คอยสิเป็นดัมเมเยอร์ใหม่หนึ่งอีปอกเป็นใหม่สอง อีอามไปขบวนนั้น
เพราะว่าแฟนซีดีครับ
บอกอีอามไปเป็นถือป้ายขบวนสัตว์ต่างๆ อัดไปทั้งเมืองเลยแล้ว ให้อีอามไปยุคขบวนสัตว์ต่างๆนำโดยขบวนแม่หมู นำโดยขบวนแม่หมูรองลงมาลิงมะโกกอีปอก สามอีอย่างเอก ยีราฟอีนามอียามเป็นยีราฟ อีนามเป็นยีราฟ อืม
พูดเลยขอมา
ค่ะ ไม่บอด
ใช่
คาเป้ไม่ได้คาเป้มันจะอันนั้นกัน คาเป้บ่ได้คาเป้มันประชากรหน่อยมันต้องแบบว่าเอาประชากรที่มัน balance กันนะคะ ประชากรที่มัน balance กันนะคะ อ่ะทุกคนขออนุญาตเพิ่มตะกร้าไว้ให้ก่อนสำหรับใครอยากจะได้ เขาจึงยืมปลาคอยเบิบ แต่ยังหัวพี่น้อง แม่ไก่ตะกร้าเอาขึ้นให้แล้วนะ กล่องละหนึ่งร้อยบาทกดเลย กาแฟโกโก้ชาเขียวเดี๋ยวคอยกินของกสิกิน ก็เลยได้ ได้ย่างมาซื้อเหลาทะเลเออเลยอย่าไปเที่ยวขอนแก่นมากแม่ มาเลยพี่ฟรีดอม
เออ เขาจะไปเซิร์ชในสามพัน
เธอไปดมกลิ่นกับฉันก่อน
เออเดี๋ยว
กลิ่นกลิ่นที่ฉันใช้พี่เฟรมซื้อให้ฉันน่ะ
มาคนละกินกับเจ้าเขาขายไม่
ฉัน ฉันบอกว่าฉันมาอีกตัวหนึ่งมันหอมกว่า
อันนั้นอันสีเหลืองๆน่ะหอมกว่า
โดนเทแอบ
ไม้จาก ผลไม้เอามาเข้ามาให้จะให้เรา ผลไม้ต้องเข้ามากิน
ไม่ได้รับชาเขียวแล้วนะคะสามกล่องขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าโทษ
มาพักอยู่
อยาก
เอา
โร
สามจ้ะ
ไปหา
บุรี เมื่อคืนบอกกี้ได้กินซื้อกี่ดื่ม
หนูไม่ได้หนู
ไม่เห็นซื้อเลย
เมื่อ
ไม่ได้เปิดตัวมา
เมื่อเงินซื้ออยู่ค่ะหนึ่งเดือน
ซื้อใคร
ซื้อหนึ่งเดิมบทซอยเบิร์ดพ่อมันบอกเบิร์ดพ่อเด็กก็เลยซื้อซื้อซอยข้าเจ้า ให้เขาลงมาพัก
ไปนอนมัน
<coughs> นี่นะคะบอสเพิ่งมานะคะ เซรั่มขึ้นให้แล้วนะจ๊ะกดเลยจ้า โดนแม่แซมเทค่ะ แม่แซมบาย แม่แซมบอกกับแม่ว่าแม่แซมจะมากินส้มตำอึ่ง
แต่ว่าเมื่อคืนบอกแล้วว่าจะกลับเพราะว่าไอ้ไอ้โอเค แต่ว่าไอ้หนีกลับก่อน
หนูไม่เห็นแม่
ไปอาจไปหานอนน้ำผู้ชาย
กล่องละหนึ่งร้อยถึงวันไหนครับทุกคนใครอยากจะสั่งกดสั่งเลยกล่องละหนึ่งร้อยบาทจ้ากดสั่งเลยจ้าในตะกร้านะจ๊ะ
เออขอเฮ็ดตัวนี้
เอียงก่อน ไม่จะนอนต่อไหมเนี่ย
ไม่ต้องไปซื้อของหลายอย่างเลย ต้องไปเจอช่าง
กล่องละหนึ่งร้อยบาท
อ่า
เออ เด็กทำไมมันโดนอันนั้นอันนั้นเยอะจังเลยแม่ เด็กนอนอ่ะบาทเต็มขาอยู่
โต๊ะไง
ก็ต้องไปเฮ็ดใหม่หมดเลย ก็อยู่ดิไปโกกิไปโรงพยาบาลนะ
แบบแรกนึกว่าคุณคุณเอ็มค่ะเหมือน ตอนเสยผมยันตอนเสยผมนะ สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนะคะเอ็มตามใจตุ๊ดนะคะ
หนูมาไล่เลยเหรอหันก็ไล่หันก็ไล่
เอียงเหรอ
อะไร
ไล่สุดไหนชุดไล่คือไปต้องของกัน
ไอ้เบิร์ดเราใส่อะไรอีกล่ะ
<laughs>
โอ้ยว่าเสียนส่ง
ไม่ซักหรือเปล่า
ส่งอันนี้ให้อุ้ยฮะ
ไม่ซักหรือเปล่า
หมายถึง
หมายถึงว่าอุ้ยกับไม่มีสูตรผ่าใจเราไปไหนซัก
ก็ยังมาดิ ร้านนี้ก็เช่าแหม่
ฮะ
ร้านนี้เช่าถาวรเลย
ยกเลิกกิจกรรมเหรอ
ส่งอันส่งให้เฮาอะนะ อ้างเลยสิเนาะ
อุ้ยต้อง
นี่เดี๋ยวอยู่หน้าออฟฟิศเท่าไหร่ไม่อยู่หน้าสภา
อืม
ลูกค้าตัวนั้นหน่อยเลย
ยกเลิกกิจกรรม ร้าน
นั่นไง
นี่หน้าออฟฟิศเท่าไหร่พี่หนุ่มหน้าสภา
อันนั้นเนี่ย
ไม่ที่เขาส่งให้เราด้วยไหม
มันดีอยู่ป่ะ
ตัวนี้มันทางหน่อยนะพี่ว่า
ทางหน่อยเลย
แมน มันหังหน่อย
โดนพร้อมเป็นชั่วโมง
ฉันฉันไปซักอยูอันนั้นนะเขาเห็นให้ฉันหมดเลย
พอท่อโอ้ยมองไง
อยู่ตรงไหน
อยุตรงกันนะเขาผับให้อุ้ยหมดเลย
ถนนหนาเมืองถนน
นั่นแหละอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนนะปอกเก็บ
หนาเมือง โอ้ยบอกว่าชื่อ
ปอกเก็บคนถามเนี่ย
ฮะ
ตารางเดือนเมษาให้หน่อยจ้าจะได้ตาม
เสร็จแล้วรอบบอสโทษครับ
อ๋อ
จะได้ตามแบบมีมุ่งหมายเขาบอก
เอา
เออ
กับบอสเอาถ่ายถ่ายจับ
บ้าจนแบบจนแดง
เออจะ
ยังอะไรโดนเลยวันนี้
นานแล้วค่ะมันทนอยู่ไอ้หนุ่ม
อืม ที่หกบ่
อัน ซาดเอากับอันเดียวกันครับจอละ
อ๋อโอเค
ซาดตั้งแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวนะ ว่าพี่ส่งคลิปนั้นให้บอสว่าให้ให้อุ้ยปล่อยให้เลย
อืม ไล่กันเด้อ
ไม่เป็นไร
นี่
ป๊า ด
อะไรอ่ะ
คิวงานเมษาเยอะมากพี่ป๊อก
ก่อนไม่แขกไม่วางเลยผมตาย
พี่ป๊อกทำไมงานเมษาเยอะขนาดเนี้ย
ลง ตื่นนี่ยังอยู่เวลา
อืม
โอ้ my god วิ
ใครพูดเสร็จ
นี่
อุมาทุกคน
แล้วตัวนั้นเลย
ใช่ไหม เจ้าของออดไป
สิบเจ็ดสิบแปดแคมปิ้ง
ตั้งอยู่ใส่เกียร์เนี่ยไปเอาลงรถพอดี
พี่ป๊อกมีแคมปิ้งด้วยเหรอ
อื
แอบ
ม <laughs>
ไนกี้ค่ะ
ทุกคน เซอร์ไพรส์มากสิบเจ็ดสิบแปดมีเซอร์ไพรส์มากบอก
แม่บอกน้องเลยไหม
บอกแล้วค่ะ
แค่นี้แหละ
ว่าจะเป็น sound engineer ของค่ายเพลงดวงใหม่
สิบเจ็ดสิบแปดมีเซอร์ไพรส์มาก เพราะฉะนั้นกดตะกร้าค่ะ อ่ะทุกคนกดเลยกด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 นะจ๊ะ ใครที่
ที่ที่โอเคอะ
ไม่ทันโปรนี้กดเลยค่ะกดเลย กล่องละหนึ่งร้อยบาทค่ะกดเลยค่ะกดเลยค่ะ กดด่วนนะคะพี่ป๊อกทำไมสิบเจ็ด มีคนลอกการบ้านอุ๊ยแรงจางแอบ ลอกไปเลยค่ะเพราะว่า เรามีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมพี่ป๊อก
อืม
ไอเดียใหม่ๆคือแบบผุดขึ้นตลอดเวลานะคะ มิต้องหัวกะทิได้นี่ หนึ่งแสน แม่แซมนี่เออ วันนี้มีงานไหมยูริมีงานไลฟ์สดค่ะตอนเย็นนะคะฝากติดตามน้องด้วย
คุณแม่เพื่อพายุดีไป
ไลฟ์สด แบรนด์นานิกนะคะ
พี่โบท
เด็กไปอ่ะ
ไลฟ์
ไปสิไปสิ
อุ้ยเขาอันนั้นแม่เขา
ไลฟ์สดแบรนด์ดานิกนะคะ
เขาสิว่ามาออฟฟิศนะเขาสิอยู่ปุ่น อยู่ดีก็
บิ๊กปังเนี่ยเห็นไหมตามตามไม่ทันแน่นอน
ไปแต่งเขาไปแต่งหน้ากับแม่
ถูกต้องค่ะพูดถูกค่ะแค่หมูมีโปรไหมอุ้ยอ้ายมีค่ะเดี๋ยวอุ้ยขึ้นตะกร้าให้แป๊บนึงนะแต่ว่ามันเหลือมันเหลือโปรอะไรวะอุ้ยเซตไว้อยู่แป๊บนึงนะ แค่หมูมีโปรอยู่นะ เดี๋ยวอุ้ยขึ้นตะกร้าให้ อืมขายหมดแล้วว่า หมดทุกตะกร้าเลยแคบหมูอ่ะ สั่งแล้วนะคะขอบคุณค่ะย่ำเจ้ากินคือแสบแถบพอดำไม่ได้เกี้ย หายหน้าหายตาเนาะ บื้ย หายหน้าหายตาบ่บ่เขามาให้ข่อยปล่อยเนาะเจ้า